คุณเจอพี่เสกล่าสุดเมื่อไหร่ my friend
สนามบินเหมือนกันครับ แต่ว่าผมเนี่ยเคยเจอเขาบ่อย ทีนี้พอมีครอบครัวปุ๊บ disconnect
ทำไมเพราะว่า
เราออกจากบ้านไปไหนไม่ค่อยไปอยู่แล้ว ก็เลยไม่มีโอกาสไปเจอแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาคิดยังไงกับเรา ว่าแบบเอ้ยไอ้นี่เป็นเด็กเนรคุณหรือเปล่า ไม่ค่อยได้เป็นแบบนี้เลยพี่โจ๊ก ผมไม่ค่อยมีอารมณ์นี้ผมดีใจมาก
ยอด คือยอดมนุษย์ 779
ไอ้เจ็ดเก้ามันเป็นเลขดังพร้อมนะไอ้
โอ้เลขดังนั่นไงทะเบียนรถพ่อผม 779มา
แม่น 997 แล้ววันนี้มันอีกออก
เลขดังด้วยเหรอมันบังเอิญนะวันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว15โอ้โหเหลืออีกวันเดียวเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปตามหา779ผมต้องได้779ผมจะโปะรถให้พ่อผมด้วยเลข779แต่ว่ามันอาจจะออก888ก็ได้เอามา3ใบอนาคต
79
ได้เฉย
18 ล้าน
มีสองชุดไอ้เออมาซะครับ
ฮะ ชุดเดียวก็พอได้3ใบ18 ล้าน007888เลขรางวัลที่1ที่ไหนมันจะออกเลขอย่างนี้แต่ก็ไม่แน่รอลุ้นครับแต่ว่าวันนี้ผมจะต้องหา779ให้ได้
ตัวนี้เนี่ยเล็กน้อยดึงให้นึงแล้วแต่ว่าเพิ่นบ่มีเงินจ่ายครับ
อ๋ อคือมีเด็กดึงตัวนี้เด็กคนนั้นอายุกี่ขวบไอ้
แม่นครับ บ่เกิน3 ขวบครับ
เด็กดึงนี่มันอาจารย์นะ
เฮ้ย
5ใบเอามา5ใบ30 ล้านตอนนี้ผมมี48 ล้านแล้วนะ
มันคนละเลขนี้
เอาเหรอ
มันก็ต้องได้แค่ชุดเดียวป่ะ มันได้อันเดียวมันได้อันเดียว
โอเค
ได้30 ล้าน
มันจะถูกได้อันหนึ่ง
นับรวมไม่ได้เหรอนับรวมไม่ได้เหรอ
มันจะถูกอันเดียว
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ให้ได้30 ล้านนะครับไอ้เด้อครับ
ขอบคุณครับมีที่ไหนลงทุนหลักพัน return หลัก10 ล้านปกติคุณซื้อหวยไหม my friend
ซื้อแล้วไม่ค่อยถูกครับ
ก็เลยไม่ซื้อเลย
ใช่ ตอนนี้คุณจะต้องหา779 ต่อ
779 mission ผมวันนี้ไม่ได้มาอีลีน่า FESTIVAL หรืออะไรมาหา779
ภายเวลา1 วันมันหวยไม่จะออกแล้ว
พรุ่งนี้มันออกเพราะฉะนั้นผมต้องหา779ให้ได้
มาดูกันว่าที่สกลนครพี่โตจะได้779หรือไม่
มีลุ้น779มีลุ้นแต่ว่า
เฮ้ยแต่แปลกนะที่คุณพอจะซื้อแล้วเขาบอกเลขดัง
ใช่ตอนรถแม่ผมก็อันแต่ผมมันไม่สนใจเพราะว่าซื้อไปก็ถูกนิดหน่อยเราคิดเล็กไงคิดมันต้องคิดใหญ่มันคิดรางวัลที่หนึ่ง
คิดรางวัลที่หนึ่ง
ผมมองไม้ตั้ง mindset ผมให้มันกว้างขึ้น mindset ของคนประสบความสำเร็จมันต้องมองรางวัลใหญ่รางวัลที่หนึ่ง
ถ่ายตอนหวยออกด้วยนะ react
779งวดนี้ครับวันนี้มากินร้านอาหารย่าพร
จริงๆเนี่ยคนขับเขาพาไปร้านชื่อร้านนิดหน่อย
ร้านนิดหน่อย
ติดกับร้านนิดหน่อยมีร้านครัวย่าพร
ครัวย่าพร
แล้วร้านรูปภาพใช่ไหม
ไม่ใช่ผมคิดถึงย่าตาล ยาตาลเป็นเพื่อนในเฟซ ยาย่าเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ถามว่ามีร้านยาตาลไหมอะไรเงี้ยเขาบอกมีถามอยู่ไหนบอกอยู่พิโลก
ไม่มี
อยู่พิโลกใช่
แม่ผมเองแม่ผมเอง ย่าตาล
ก็เลยเดี๋ยวไปพิโลกให้กินแล้วกันก็เลยเอาใกล้เคียงย่าพรก่อน
Facebook เขาชื่อย่าตาล
ใช่
ไปกดติดตามกันได้พอดีก่อนจะถึงร้านนิดหน่อยเนี่ยเห็นป้ายฮะ
เห็นป้าย
รูปไข่มดแดง
ไข่มดแดง
สั่งเลี้ยวเลยบอกว่าอุ๊ยเอาร้านนี้ดีกว่า
ไข่มดแดงหากินยากเลี้ยวมาเนี่ยไม่รู้ว่าเขาจะมีหรือเปล่านะ
มันเป็นยังไง my friend ทำไมถึงชอบไม่เคย
คุณไม่เคยกินเหรอ มันเป็นไข่อะไม่รู้ยุคนี้เขาทำไงยุคก่อนเขาก็ต้องไปหาเอาถ้าอยากรู้ว่าเขาหาไงก็ดูช่องเซียนหลัก
มีมไข่แบบนึง ไม่เปล่งอ่อนครับ นุ่มดีครับ
เขาจะไปหาแล้วก็เอาไข่เนี่ยมาซึ่งมันต้องตามฤดูกาลมันเลี้ยงไม่ได้
ไอ้มดแดงนี่มดบนต้นไม้ป่ะ
ใช่
อ๋อไม่ใช่มดใต้ดินนะมดตัวใหญ่
มดแดง
อ๋อรังมันจะเป็นใบไม้
ไข่ก็กินได้แล้วบางคนไม่รู้ตัวมันก็กินได้ มาร์ช โซคูกินมาแล้ว
กินตัวนี่วันนั้นลงรูป
กินตัวมาร์ช โซคูกินไข่
มดแดงเลยอ่ะ
มดแดงเลยก็คืออีสานเนี่ยเวลาในเมืองมันก็มีมะนาวแต่บางครั้งเขาชอบไป camping แล้วกันเรียก camping กันคือไปกินข้าวที่ทุ่งนาไปจับปลาเด็ดมะละกอแถวนั้นมีอะไรก็ทำกินทีนี้มันหามะนาวไม่ได้มันต้องการความเปรี้ยวรูดมดแดง ใส่เข้าไปเปรี้ยวเหมือนกัน
ฮะมดแดงเปรี้ยวเหรอ
เปรี้ยวมดแดงเปรี้ยว
มีพิษไหม
ถ้ามันกัดอ่ะ
ในตัวมันไม่เป็นไร
ไม่มีอร่อยจะถามมาอร่อยเปล่า
มันหอมหอมมดแดงพี่โจ๊กเคยแบบพลาดไปฆ่ามดแดง
หอมมดแดงเหรอ
เหม
เคยพลาดไปืฆ่ามันไหม
อนบีบมดแดงแล้วมันหอมเปรี้ยวๆป่ะ
แล้วมันมีกลิ่นฉุนๆอ่ะ
เหรอ
นั่นน่ะฉุนเปรี้ยว
อ๋อเฮ้ย
คุณอยู่ต่างจังหวัดจริงไหมเนี่ย
เดี๋ยววันนี้ผมจะได้กินไข่มดแดงครั้งแรกนะ
เอาจริงเหรอ
รีวิว
คุณไม่เคยกินเลย
จำไม่ได้แล้วไม่มีในความทรงจำ
คุณต้องลอง
ถ้ารางวัลที่หนึ่งออก007888เลยเหรอ
ไม่แน่นะผม30เลยนะ
เลขเท่มาก
007888
ก็เป็นไปได้นะ
เอ้ยทำไมมันฟังแล้วมันดูเหมือนเป็นไปได้
007888
เอาเก็บก่อนนะครับ เก็บก่อนนะครับเดี๋ยวหวยหาย
ไม่มีภาษาด้วย
ไมเฟรนลองเลยครับนี่คือไข่มดแดง สุดๆครับสุดๆครับเพื่อนๆครับ
นี่ผมจะดูนะว่าสิ่งที่คุณแบบโปรดปรานมากมันเป็นยังไงนะย้ำเหรอ
จริงๆมันคืออันนี้ก้อยมันมาจากเขาเรียกก้อย
จ้ะก้อยไข่มดแดง
เอาแล้วกัน
เป็นไง
ตัวไข่มันจะละมุนนะ
ใช่ใช่
แล้วก็แซ่บที่เครื่อง
ทำไมตาว่างเปล่า ไม่มาเหรอ
อร่อย
เดี๋ยวผมจะบอก texture แล้วกันพี่โจ๊กเขาอาจจะยังงงอยู่ว่ามันคืออะไร นุ่ม มีความนม
อ๋อเหรอ
เบาเผ็ดด้วยพริกเผ็ดด้วยพริก เผ็ดด้วยพริก ไข่มันแตกโป๊ะปะโป๊ะปะ
อืม เพลงอะไรเพลงเข้าใหม่ไหมเพลงเข้าใหม่ไหม
นะ คือเพลงมันฮิตอ่ะไปไหนเขาก็เปิดผมไปทุกที่เปิดทุกที่เลยผมก็เลยถามลูกค้าคนอื่นว่าพี่ถามจริงอ่ะเพลงเนี้ยเขาเปิดตลอดแบบนี้ไหม เอาไม่เปิดเพราะตอนที่พี่มาแล้ว เอาใจ
เช่นตอนนี้
ได้เฮ้ยลืมรีวิวเลยหมดแต่เล่นมุกอันนี้
เน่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 อันนี้อะไร
แกงส้มกุ้งใช่ไหม แกงส้มแต่จริงแกงส้มมันอร่อยอยู่แล้วซดน้ำก่อน โอ้โห
อ๋อมีชะอมมีชะอม
มีชะอมใช่ไหม
มีชะอม
ไม่หวานไปไม่เปรี้ยวไปกลมกล่อมน้ำนี่ข้นมากนะ เป็นไงครับ my friend
ชะอมมันเข้ากับแกงส้มจริงนะ
ชอบที่ไข่มันอมน้ำ
อืม
พอไข่มันอมน้ำอ่ะคือเราไม่ต้องซดแต่
ให้เพลงนี้ร้องสองคนเนี่ยวงอะไร
เราคงตัวโจ๊กโจ๊กตัวกู
เอ อถึงดังอะนะ
ลาบหมูเนี่ยคนอาจจะดูธรรมดานะครับแต่ว่าทุกคนอาจจะชินกับการกินซอยจุลาบดิบมันดูแบบพิสดารแต่ว่า มันพอดีมาก
เนี่ยชอบจิ้มเงี้ย
ลาบกับข้าวเหนียวเนี่ย เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยมันเข้ากันนะ
ปกติเขาไม่เปิดหรอกเรามาก็เปิด อันนี้ผมจำชื่อมันไม่ได้อ๋อเนี่ยแกงไข่มดแดงผักหวานใช่ปะคือมันมีความแกงเห็ด my friend
หน้าตาเหมือนแกงเลียงเหมือนกัน
แต่ไข่มดแดงจริงๆอันนี้จ้ะ แกงหวายกระดูกหมูไข่มดแดงมีกระดูกหมู my friend
มีกระดูกหมูด้วย
เป็นแกงเห็ดแกงหน่อไม้ข้นๆอ่ะแกงหน่อไม้เปิดที่เราเคยกินกันนะแต่มี texture ของไข่มดแดง เมนูนี้แนะนำ my friend
หอมสมุนไพรมาก
ปั่นข้าวเหนียวใส่แม่งสิแต่คุณตักมาไงนะคุณลองดูนี่ มันจะอมน้ำ นะ เทคนิคนี้อย่าพลาดนะครับแนะนำว่าแน่นๆนิดนึงมันจะได้มีที่เคี้ยวลูกโดดครับ คนใส่เข้าไปด้วยมันจะระเบิดข้างในมา ว้าว เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆมาสกลแล้วไม่รู้ร้านไหนผมก็ไม่รู้เพิ่งมาเนี่ยแหละบัวย่าพรมาเลยครับเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนแล้วเดี๋ยวไปดูว่าผมจะตามหา779ได้หรือไม่อีลีน่า FESTIVAL จะเป็นยังไงวันนี้ไปติดตามพร้อมกันผมก็ไม่รู้จริงจะเป็นไงสองคนนี้ไม่มีใครรู้เลยครับเราไม่มีใครรู้เลย
จะเป็นยังไง จะเป็นยังไง ได้ตังค์เมื่อไหร่
ไม่รู้ ไม่รู้ไปดูครับเพื่อนๆไม่แน่อาจจะได้779มาถัวก็ได้
ครับ ครับผม
ติดตามครับ
And now, ladies and gentlemen, people of all nations from around the world, please put your hands together and welcome Singto Numchok!
ไม่เหมือนเมื่อเย็นเลยนะครับ คุณเป็นใครครับเนี่ย
พระเจ้าโจ๊ก
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ความ
ไอ้มาร์คมัวหากุญแจ
เฮ้ยโอ้โหได้แล้วงั้นผมไปทางนี้ไปทางโน้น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 
อ๋อ
แม่
ดูจากผมก่อนนะ
ได้ผมดูจากคุณเอาสองแบบได้อยู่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 
อ้าวถูกงานอีกแล้ว
โอเคต่อไปชุดนี้
โอ้โห รองเท้าคนนี้ป่ะ
คนนี้คนนี้ เดี๋ยวคุณเติมไส้เติมอะไรหน่อย
ผมเปิดคอรอเลยเนี่ย
โอเคโอเค ผ่านเวลามาจากร้านย่าพรตอนนี้มืดค่ำกำลังเดินทางไปห้วยไร่อีลีน่า FESTIVAL สิ่งที่เรากำลังถกกันอยู่ก็คือเราสองคนเนี่ยมีไอดอลคนเดียวกันครับก็คือพี่เสกโลโซถามว่าผมเจอพี่เสกโลโซครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ที่สนามบินที่ผมถ่ายรูปอะกับพี่เสกอะแล้วก็บอกว่ารบกวนเพื่อนๆช่วยเอาเพลงของอาจารย์แล้วก็ลูกศิษย์คนนี้มารวมกันหน่อยครับก็จะเป็นคอมเมนต์แบบเอาเพลงพี่เสกกับเพลงผมมารวมกันคุณเจอพี่เสกล่าสุดเมื่อไหร่ my friend
สนามบินเหมือนกันครับแต่ว่าผมเนี่ยเคยเจอเขาบ่อยหมายความว่าเขาเคยชวนไปบ้านบางทีก็ไปรับเขาที่ต่างๆทีนี้พอมีครอบครัวปุ๊บ disconnect
ทำไมเพราะว่า
เราออกจากบ้านไปไหนไม่ค่อยไปอยู่แล้วเราก็ดูแลลูกอยู่ดีๆจะไปเที่ยวไปหาเพื่อนหาอะไรเงี้ยนะเราก็ไม่ได้ไปก็เลยไม่มีโอกาสไปเจอแล้วทีนี้ไม่รู้ว่าอาจารย์เขาคิดยังไงกับเรา ว่าแบบเอ้ยไอ้นี่เป็นเด็กเนรคุณหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วเรา ไม่
ดูตะกุกตะกัก ไม่ลื่นไหลเหมือนหลังกล้องเมื่อกี้หลังกล้องนี่ลื่นไหลฮะเจอตรงนั้นตรงนี้นี่เอาเป็นว่าไปเจอของจริงดีกว่าเพราะเดี๋ยววันนี้เราจะไปเจอพี่เสก
ว่าพอไม่เจอกันหลายปีจะมี reaction อย่างไร
สิ่งที่ยากที่สุดของนักร้องคืออะไรที่คุณได้จากพี่เสก
วันนั้นพี่เสกเขาก็นั่งอยู่แล้วผมอยู่ตรงกระจกรถตู้เขาก็พูดกับผมว่าสิ่งที่ยากมากคือการค้นหาเสียงร้องของตัวเอง
คุณได้รับอะไรจากสารนั้นสิ่งที่ยากมากของนักร้องคือการค้นหาเสียงร้องของตัวเอง
ก็จะให้เอาตรงๆก็คือพี่เสกเขาคิดว่าการร้องเหมือนเขามันไม่ได้
เพราะตอนนั้นนะคุณร้องเหมือนเขา
ร้องเหมือนเขาทุกอย่างพูดก็เหมือนเพื่อนครับเพื่อนครับ
ก็คือเหมือนหมดเลย
เพลงต่อไปคนเจียมตัวครับพูดน้อยออกรายการขึมพูดเสียงต่ำ
คุณนะ
โจ๊กโซคูลไปดูย้อนดูถ้ามีคลิป
แสดงโชว์ทุกครั้งก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดวงผมนี่ก็เขาจะเน้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเวลาพูดแต่ละครั้งก็จะพูดแตกต่างกันไป
พอพี่เสกบอกว่าต้องหาเสียงร้องของตัวเองคุณไปหาเจอไง
ผมเปลี่ยนโปรดิวเซอร์ 2-3 คนเขาก็พยายามให้ร้องแบบเป็น modern rock ได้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 อะไรไปออกทะเลสุดท้ายก็เหมือนพี่เสก
พี่โจ๊กพี่ป๊อตร้องไงนะ อยากฟังพี่ป๊อตร้องอีกทีเมื่อกี้
บางจากไรเป็นไร
อันนี้คือพี่ป๊อต แล้วตอนนั้นใช่ไหมคิดว่าใช่ไหม
ไม่ใช่เลย
ไม่ใช่
ไม่ได้เลยเราเป็นเด็กภูทร modern ไม่ได้เราต้องไทยร็อก
หลังจากนั้นคุณไปไหนต่อ
ผมหาตัวเองไม่ได้สุดท้ายไม่ได้สุดท้ายเขาบอกว่าสิ่งที่ยากมากคือการค้นหาเสียงร้องของตัวเองด้วยตัวเราเองเนี่ยหาเองไม่ได้
สุดท้ายคุณหาไม่ได้ อ้าวแล้วคุณไปเอามาจากไหนเสียงโซ
โปรดิวเซอร์พี่โอ๊บวงไทม์โปรดิวเซอร์คนเดียวกับแคทเขาบอกห้ามร้องมีลูกคอ
โอเค
ห้ามเอื้อน สมมติคนเจียมตัวเมื่อก่อนคงเป็นแบบคนเจียมตัวก็ได้แต่ เจียมใจ
ก็คือเป็นพี่เสก
น่าจะเป็นอย่างนี้ไม่มีลูกคอ ห้ามขยี้แล้วเป็นยังไงครับมันก็ไม่เพราะดิไม่ร้องเพราะๆแหละแต่ห้ามเอื้อนเลยภาษานักดนตรีเขาเรียก vibration นะ
อะไรนะ vibration
ห้ามมี vibration
อ๋อ
vibrate
vibrate
ห้ามมี
อ๋อก็คือห้ามสั่นอ๋อ
ไม่น่าอธิบายภาษาอังกฤษเลย
พระกล้องมีสิทธิ์แซวเรา
มีเขาก็อยู่โซคูใช่เขาอยู่โซคูเหมือนกันพอห้ามมีลูกคอมันออกมาเป็นไง
ขนาดนี้แหละ ก็เป็นโจ๊กโซคูลจนทุกวันนี้
คนเจียมตัวก็ได้แต่เจียมใจ
ตรงตรง
แต่เดี๋ยวนี้ยังมีใส่ลูกคอเข้าไปบ้างเวลาร้องคนเจียมตัวแต่ตอนนั้นคือในแผ่นไปดูจะไม่มี
คนเจียมตัวก็ได้แต่ เจียมใจ
มันก็ดังอย่างมากเลยก็เป็นบุญคุณมากที่พี่โอเป็นคนหาให้ว่าก็ต้องลองไม่มีลูกคอทุกวันนี้มันก็ค่อยมีทีหลังแล้วก็ไม่เหมือนละ
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งาม
เนี่ยมันก็มีลูกคอได้อะ
ก็คือหลังจากเป็นโซคูปุ๊บพี่เสกหายไปแล้ว
หายไปแล้วพยายามทำก็ไม่ได้แล้วเมื่อก่อนคนชอบไปร้องพิเศษนี่เราร้องอุ้ยเหมือนอุ้ย เดี๋ยวนี้เพื่อนเหมือนกว่าแล้วสมมติว่าอันนี้สมัยนั้นนะที่ยังเจออยู่ก็จะแบบว่าไอ้โจ๊ก ชอบมากเลยนะตอนที่เวลาที่เราแบบหลับตาแล้วมี love you เลยเนี่ย นี่มันโอเคเลยนะตอนนั้นมานานแล้วแต่ทุกวันนี้
ใช่ อันนี้พี่เสกสมัย40ต้น
คือผมไม่ได้เจอพี่เสกนานแล้วแต่พี่โตเขาเจอบ่อยกว่าหลังๆนะ
เจอที่สนามบิน
เดี๋ยวนี้พี่เสกเขาพูดไง
ไปไหน สั้นๆสั้นๆอ๋อไปสกลอ๋อสกลเหรอ จ้ะ พี่เสกจะพูดน้อยๆสั้นๆไม่ได้เหมือนตอน41ที่คุณเจอ ใช่พี่เสกก็จะแบบอีกแบบหนึ่งอีกยุคหนึ่ง
เก่งเก่ง จะอย่างเดียวเลย ไอตอนไม่มีกล้องยังเหมือนเลย พอกล้องมาจะ ไม่เป็นผมมันแปลกๆนะครับเนี่ย
ผมนึกถึงอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
นึกถึงแบบมันผีจ้างหนังนะ
เฮ้ย
หรือว่าจริงๆแล้วอันเนี้ยมันเป็นผีจ้างคอนเสิร์ต หรือว่าจริงๆแล้วเนี่ยก้อง ห้วยไร่เนี่ยตายไปตั้งนานแล้ว
ไม่มีก้อง ห้วยไร่เหรอ
ไม่มีไอ้เนี่ยดูดิ
ทางเข้าเฉพาะศิลปิน
คือหลอกเฉพาะศิลปิน คนดูไม่หลอก
คนดูเห็นจริง
ใช่เขาเลือกหลอก
มีคอนเสิร์ต
มีคอนเสิร์ต
แต่ไม่มีคนจ้าง
ไม่มีคนจ้าง
ผีจ้าง
ผีจ้างแต่ว่าคนดูมีศิลปินมีแต่ตังค์ไม่มีแต่ตังค์ไม่มี
แปลกๆเนาะ
ก็ผีจ้าง
ได้เงินยัง
ไม่ได้
เฮ้ยมีมูลนะเนี่ย
อ้าวมีเนี่ยผีจ้างคอนเสิร์ต สวัสดีครับสวัสดีครับนี่คือสถานที่จัดงานห้วยไร่อีหลีน่าสวัสดีครับสวัสดีครับ ไอ้กล้องไปไหนกล้อง ภูมิใจในตัวคุณมาก แม่งงานใหญ่ ไม่คิดว่ามันจะอลังการอย่างนี้นะคุณเอาอยู่สุดยอดเลย ผมรู้ว่าคุณเหน็ดเหนื่อยสมน้ำหน้ามึง สุดยอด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 รถเลิศอะไรโอ้เห็นคนแล้วชื่นใจเลย
ก็ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เหมือนกันพี่โจ
ปีหน้าเอาไหม
เอา ไฟติดแล้วไฟติดแล้วอยากนั่งตรงโลโซอ่ะอยากนั่งโต๊ะโลโซ
หนูเตรียมหมูกระทะโคขุนไว้ให้นะ
เอา
เอาเลยไหมหรือว่า
เอาเลยสิน้อง
ตื่นนอนตอนเช้าก็ต้องดาวไข่ถ้าอดกินสักมื้อคงเป็นเรื่องใหญ่โอ้ไข่นั้นมีอะไรอะไรที่มีประโยชน์มากมายเหลือเกิน
ว่าแต่คนสวยเธอชอบกินไหม เธอชอบใบเล็ก หรือว่าใบใหญ่ อย่าเพิ่งเบื่อกันถ้าวันทั้งวันฉันเอาแต่ถามเรื่องใคร
ปกติผมจะกินแต่เนื้อแล้วผมก็ถามคิงว่าแล้วตับเนี่ยมันรสชาติเป็นไงคิงบอกว่ามันก็เยี่ยมแหละครับเยี่ยมเลยเหรอมันรสชาติเป็นไงคิงหวานเจี๊ยบ
คือตับวัวเหรอพี่
ตับวัวพี่อธิบายก่อนคิงคือบุคคลที่เรียบเรียงเพลงขวานบินในราคา
เออ
15,000 บาทมีน้องคนหนึ่งที่ขอนแก่นไปขอร้องให้เขาช่วยทำเพลงให้พี่หน่อยคือถ้าเราเอามาทำกรุงเทพคุณรู้อยู่แล้วงบทำเพลงอ่ะมันแพงมากมันแพงน้องบอกได้เดี๋ยวผมช่วยทำก็ทำให้
ใช่ แพง
15,000 ติดต่อได้
ขึ้นเบอร์เลยขึ้นเบอร์
ขึ้นแค่เบอร์นะครับราคาอย่าขึ้น เพราะผมมีงานแนวนี้อีกเยอะเพราะถ้าเพลงไหนที่ก้อง ห้วยไร่บอกว่าเป็นเพลงกระโปกหมาเนี่ยผมจะหันมาหาเขาทันทีผมไม่กล้าลงทุนแพงก้องตับไม่กินใช่ไหม
ไม่กินตับ
ไม่กล้ากินเหมือนกันเพราะหยัง
ไม่กล้ากินเหมือนกันไม่รู้เพราะอะไรแต่ไม่กล้า
อ้าวแล้วก้องไม่กล้าเราจะกล้า
มันต้อง กล้าพี่ก้องก็ต้องกินเนี่ย
งั้นคุณกับผมพร้อมกันไหม
เคยลองแล้วมันหวานแต่มันก็ไม่เข้าใจอ่ะแต่มันรู้สึกหวานแต่เราก็ไม่โอเคสำหรับผม
โอเคผมควรกินไหมครับเพื่อนๆตับนี้กินดิบได้เอางี้เพื่อเพื่อนๆในช่องผมผมจะกินถึงแม้ว่าก้อง ห้วยไร่จะบอกว่าไม่ชอบเพราะอะไรก็ตามที่ก้อง ห้วยไร่ชอบผมจะไม่ชอบและอะไรที่ก้อง ห้วยไร่ไม่ชอบผมจะชอบเอาเลยนะเพื่อนๆนะมาตับแรกในชีวิตครับเพื่อนๆ
นี่เหยียบผักแล้วเหยียบผักแล้ว
มันก็เยี่ยมแล้วเนาะ มันก็หวานหวานเพราะว่า texture มันนุ่มๆลื่นๆแหละกินก้อง
ครับ
ห้วยไร่กินได้กระแดะกระแดะไปเลย อร่อย
ได้อยู่ใช่ไหมพี่
ได้อร่อยเลยจับแปลกๆแรกๆนิดหน่อยกินได้แต่อย่ากินบ่อยไม่ดีนะครับ เปลืองของ
สมควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างยกเว้นพูดหยาบคาย แต่ทำไมรู้ไหมคะทำไมถึงรักเขารู้ไหมคะเพราะเขาน่ารักจริงๆค่ะเขาน่ารักแล้วก็คุณทำงานได้แบบดีมากๆทุกคนชื่นชมแล้วก็ขอให้พี่ก้องจัดแบบนี้ทุกปีไปเรื่อยๆนะคะแล้วนี่เชื่อว่าแฟนๆพี่ก้องก็รอ support คุณอยู่แล้วอะค่ะถูกไหม
ไม่ค่อยได้เป็นแบบนี้เลยพี่โจ๊ก ผมไม่ค่อยมีอารมณ์นี้ผมดีใจมาก ใจให้ครับ
ยอด คือยอดมนุษย์
ขอบคุณที่พี่มามีความสุข เข้าใจเลยว่าทำไมเมียถึงไม่อยากจัดงาน เหนื่อยมาก โคตรเหนื่อยเลยพี่
ดีใจกับน้องผมมากเลยเขาจัดมาแล้วก็ผมว่าเกินสิ่งที่ผมคิดไว้พี่มี่ยังบอกว่าไม่น่าเชื่อว่าเป็นพี่ก้องจัดเป็นคำชมนะผมว่าเป็นคำชม งานดีมากก้องก็เหนื่อยมากเมื่อกี้ทุกคนก็เห็นร้องไห้ผมในฐานะที่เป็นพี่ผมจะขึ้นไปประกาศว่านี่คือครั้งสุดท้าย เดี๋ยวพี่ทำให้ ผมจะได้ไม่เหนื่อย เดี๋ยวพี่ขึ้นไปประกาศครั้งสุดท้ายทุกคนครับอีลีน่า FESTIVAL ครั้งสองไม่มีไม่ต้องมาเดี๋ยวน้องผมเหนื่อยอย่ามานะครับทุกคนครั้งสุดท้ายแล้วครับสวัสดีครับ
ขออีกหน่อย <laughs> ขออีกนิดหนึ่งเพิ่งเริ่มเลย
คุยกับก้อง ห้วยไร่ไปก่อนเล่าความในใจไม่อยากเล่าอะไรเล่าไปพี่เข้าห้องน้ำก่อน
คือโอเคเราเป็นพี่เป็นน้องกันในวงการแต่ถ้าพูดถึงหมวดการทำงานเราก็อยากจะทำให้มันดีที่สุดไว้รอพี่ของเรามันก็เลยเป็นห่วงว่าเราดีพอไหมแล้วทำไมกล้าดียังไงถึงไปเชิญพี่มาคือไม่รู้ว่าจะมีคำไหนที่ทำให้รู้สึกอิ่มได้ขนาดนี้ที่แบบพี่บอกว่ามันดีมากมันก็เลยจุกที่อกแล้วมีความสุข แต่เข้าใจเลยว่าการจัดงานนี่ยากมากเหนื่อยมากครับเหนื่อยจริงๆเพราะขอบคุณที่มานะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนที่มาขอบคุณ คุณพี่โจ๊กขอบคุณพี่โตขอบคุณครับ ขอบคุณที่มาจริงๆพี่ ขอบคุณที่มาจริงๆกลัวพาพี่มาแล้วไม่มีคนอย่างเงี้ยหรือมาแล้วไม่โอเคอย่างเงี้ย
มีความสุขมาก ขอบคุณที่ชวนมา
And now, ladies and gentlemen, people of all nations from around the world, please put your hands together and welcome Singto Numchok!
ห้วยไร่อีลีน่าส่งเสียงดังๆหนึ่งทีหน่อยแล้วเทงโมเทงโมอาเดนโดดิโดดิโดดิโดอะไรมันเต้นบ่อตรงโอ้ยลงโทลงทงอาเดนโดดิโดไม่เห็นหน้ามนและหลังเสือกะมองอาเทงโมเทงยกมือขึ้นมาสูงๆพร้อมกันปรบมือ โอ้ย หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่า ดังๆ ก็พอ นี้ดังนะเนี่ย ไม่ได้อะยกมือกันมายกมือมาโอ้ย มันดีกว่าที่คิดมันดีต่อหัวใจ เพราะเธอเลยใช่ไหม หัวใจเลยพันป่วนเป็นรองมันเคยผิดที่เดิมซ้ำๆโดนเหยียบ ตอนเธอไม่มีใครไม่รู้ว่าฉันไปอยู่ตรงไหน ทำไมเราไม่เจอกันตอนฉันไม่เรื่องใครถามว่า
ใครเป็นแฟนได้ไหม
ขอเป็นแฟนได้ไหม
ใครเป็นคนรู้ใจ
ขอเป็นคนรู้ใจ
ใครรักเธอได้ไหม
เฮ้ยได้ไหมเฮ้ยได้ไหมขอรักเธอได้ไหม ใครเป็นแฟนได้สกลคนขวานบินส่งเสียง
อยากกดเบอร์โทร บอกแม่ว่าเจอสัก
บอกว่า
แต่ว่าทำไม ไม่มา
พร้อมกันว่า
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งาม แค่ดวงใจที่ขึ้นสนิม
ไม่มีทางได้ฟันเพราะขวานของฉันไม่ คม ผิดที่ฉันได้จะไม่งามยามที่ขวานของฉันบินลงเอา ไม้งามไม่ลงมาเป็นของฉัน
Yeah yeah โอแค่ดวงใจและที่ขึ้นสนิมคิดจะปิดก็คงจะได้
ข้างในว่าโดดีดง อะไรมันเต้นบ่อตรง อเดนโดดีดงไม่เห็นหน้ามนแล้วลังเสือกะมงอะเทงโมเทงโมอเดนโดดีดง
มึงไม่หนาวเหรอสิงโต
เก่งมากเก่งมากน่าดีน่าดี
Happy New Year นะ
โดดีดงดีโดดีดงแล้วมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงดิ้นโดดีดงเมื่อเห็นหน้ามนหาลังเถือกะมง
เอาเป็นว่าขอล่ำลาเพื่อนๆไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
วันนี้ก็ได้เห็นแล้วนะว่าโอ้ยเอ้ยมันคนจัดไม่ใช่ผีจัด แล้วมีคนจริงอ่ะ
ผมว่าค่ำคืนนี้ครับ เราต้องล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเอางี้ก็คือเมื่อกี้เรานั่งกันอยู่ดึกเลยแต่ว่ามีศิลปินท่านหนึ่งมากระซิบบอกว่าถ้ารอทุกคนกลับพร้อมกันเนี่ยรถติดมากเราก็เลยรีบออกมาก่อน
ศิลปินท่านนั้นก็คือปาล์มอินสติงนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้ยฝืดเลย ผมลองดู ปาล์มมี่เตือนบอกเฮ้ยรถติดนะ เพราะมันไม่ใช่แค่ศิลปินคนดูด้วย
ใช่
เยอะมาก
ก็คือเมื่อกี้นะครับเรานั่งดูพี่เสกอยู่แล้วเราอยากจะดูจนจบเลยครับแต่ว่าเรากลัวอย่างเดียวกลัวว่าเดี๋ยวคอนเสิร์ตจบปุ๊บออกพร้อมงานรถติดเราก็เลยต้องยอมเสีย3เพลงสุดท้ายวันนี้ขอลำลากันไปก่อนครับเทปนี้ชื่อว่าคุณตั้งกันเลย ตั้งเลย
งานใหญ่ด้วยเทปนี้ก็ต้องชื่อว่า
เดี๋ยวไปตั้งกันใหม่ได้ครับเพื่อนๆครับเทปนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ
วันนี้นะเราก็อยู่ครบองค์เลยครบขวัญบินน่ะนักร้องสองคนโปรดิวเซอร์
อยู่ ครับ ครับผม
และพยากรณ์อากาศ
เขาเรียกว่าครูเพลงแล้วกันซึ่งครูเพลงเขาวิเคราะห์ว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่เห็นได้ถึงกลิ่นของความ เอาว่าครูเพลงเขาอยากจะพูดอะไรถึงเพลงนี้แล้วกันครับครูเพลงครับเชิญครับ
ขอโทษครับ จะไม่พูดอีกแล้วครับ
ผิดที่ฉันได้เจอไม้งามยามที่ขวานของฉันบินลง ไม่อาจฟันไม้งามให้ลง